บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ซาร่ากำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ที่บ้าน จู่ๆเธอก็ถูกทีวีดูดเข้าไป และปรากฏตัวขึ้นในเกม ในด่านนี้เธอต้องหาทางเข้าไปในเมืองคล็อกเวิร์กและค้นหาเครื่องทะลุกาลเวลา และสิ่งที่เธอรู้ก็คือ เธอต้องมุ่งหน้าไปทางเหนือ เมื่อเธอมาถึงที่ประตูเมือง ประตูก็ปิดอยู่ เธอพยายามผลักแต่มันกลับไม่ขยับเขยื้อนเลย ทันใดนั้นก็มีเสียงพูดของหุ่นยนต์ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง และบอกเธอว่าในการที่จะเข้าไปสู่ดินแดนแห่งกาลเวลา เธอต้องไขความลับของประตูบานนั้น โดยการตอบปริศนาให้ได้ก่อน เสียงนั้นกล่าวว่า อะไรเอ่ย แม้จะมีกุญแจแต่ก็ไขไม่ได้ แม้จะมีพื้นที่แต่กลับไม่มีที่ว่าง เจ้าสามารถเข้าไปได้ แต่เจ้ากลับเข้าไปข้างในไม่ได้ หลังจากใช้เวลาคิดไม่กี่นาที ซาร่าก็ได้คำตอบ คุณเดาได้ไหมว่าเธอตอบว่าอะไร คำตอบเป็นแป้นพิมพ์ มันมีปุ่มต่างๆ มีช่องว่างระหว่างปุ่ม และคุณสามารถป้อนข้อมูลได้ แต่คุณไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ ประตูบานใหญ่เปิดออก และซาร่าก็ได้เข้าไปในเมืองคล็อกเวิร์ก มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เธอสับสนมาก เธอเห็นสิ่งมีชีวิตสามตัวที่ทำด้วยโลหะยืนเรียงกันอยู่ เธอจึงขอความช่วยเหลือด้วยการถามพวกมันว่า ทางไหนคือทางไปทิศเหนือ สิ่งมีชีวิตทั้งสามมองหน้ากัน และตอบเธอทีละตัว ฉันชื่อเกียรี่ ฉันพูดความจริงเสมอ ฉันคือโครนี่ ฉันไม่เคยพูดความจริง ฉันชื่อไทมลี่ บางครั้งฉันก็พูดความจริง แต่บางครั้งก็โกหก ซาร่ารู้สึกสับสนกว่าเดิม ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมาและบอกเธอว่า มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พูดความจริง ซาร่าควรถามคำถามว่าอะไร เพื่อตัดสินว่าใครน่าเชื่อถือที่สุด ถึงจะยุ่งยากไปนิด แต่ซาร่าควรถามพวกเขาว่าไทมี่พูดความจริงหรือเปล่า แล้วมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร หากเกียรี่ตอบว่าไม่ โครนี่ก็ต้องตอบว่าใช่ เนื่องจากเขาไม่เคยพูดความจริงเลย นั่นหมายความว่าไทมี่โกหก และสิ่งมีชีวิตที่น่าเชื่อถือเพียงคนเดียวที่นั่นก็คือเกียรี่ เกียรี่ชี้ทางไปทิศเหนือให้ซาร่า และเธอก็เดินทางต่อ หลังจากเดินมาหลายชั่วโมง เธอก็มาถึงทางแยก และเธอต้องเลือกระหว่างทางหลวงสี่สาย เธอเห็นว่าทุกคนที่ใช้ทางหลวงสายแรกจะแก่ลงไปประมาณ ห้าสิบ ปี ภายในเวลาไม่กี่วินาที ส่วนผู้คนที่เลือกทางหลวงสายที่สองจำเป็นต้องหลบเลี่ยงแสงเลเซอร์จากหุ่นยนต์ตรวจการอัจฉริยะ บนทางหลวงสายที่สามผู้คนหายตัวไปในมิติอื่น และบนทางหลวงสายที่สี่ผู้คนจะกลายร่างเป็นนาฬิกาและถูกส่งไปยังโลกอื่น ซาร่าควรใช้ทางหลวงสายไหนดี ทางที่สอง แน่นอนว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับแสงเลเซอร์ แต่มันก็น่าสนุกดีจริงไหม ขณะเดินทางไปทางเหนือ ซาร่าได้พบกับฝูงชนจำนวนมาก ผู้คนในเมืองคล็อกเวิร์กซิตี้ทุกคนกำลังจะไปชมการแข่งขัน สุดยอดฟันเฟืองประจำปี และในแทบทุกปี เครื่องกลที่ชนะการแข่งขันคือนาฬิกาสวิสรุ่นเก่า ซาร่านั่งลงที่สนามกีฬาและชมการแข่งขันนี้ แต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อนาฬิกาสวิสรุ่นเก่าถูกแซงหน้าโดยนาฬิกาคาซิโอรุ่นใหม่ ผู้ชมพากันประหลาดใจมาก รวมถึงซาร่าด้วย ซาร่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ เธอจึงลองสืบหาความจริงด้วยตัวเอง ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณพอจะเดาได้ไหมว่าทำไมนาฬิกาคาซิโอรุ่นใหม่จึงชนะการแข่งขัน หากสังเกตดีๆจะเห็นว่านาฬิกาคาซิโอรุ่นใหม่นี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวดสุดล้ำสมัย แน่นอนว่ามันต้องชนะอย่างแน่นอน นายกเทศมนตรีเมืองคล็อกเวิร์กยินดีมากที่ซาร่าไขปริศนาการแข่งขันนี้ได้ เขาจึงเชิญเธอไปร่วมงานเลี้ยงหลังเลิกงานที่บ้านของเขา เธอหิวมากจึงตอบตกลง และเมื่อไปถึงพนักงานเสิร์ฟก็เสนอเครื่องดื่มให้เธอสามอย่าง แต่ขณะที่เธอกำลังเอื้อมมือไปหยิบแก้ว ก็มีคนแปลกหน้าวิ่งผ่านเธอไป และบอกเธอว่าอย่าหยิบเครื่องดื่มจากถาดนั่น พนักงานบอกว่ามีเครื่องดื่มหนึ่งอย่างถูกวางยาพิษไว้ ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณบอกได้ไหมว่าเครื่องดื่มแก้วไหนน่าจะมียาพิษอยู่ อืม กาแฟนั้นดูเขียวแปลกๆใช่ไหม นั่นคงเป็นแก้วที่ถูกวางยาพิษละมั้ง ซาร่ารีบออกไปจากที่นั่นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และค้นหาเครื่องทะลุกาลเวลาต่อไป หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง เธอก็มาถึงปากถ้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีภาพวาดที่ดูเหมือนเครื่องทะลุกาลเวลาอยู่ ซาร่าจึงคิดว่าเครื่องนั้นอาจอยู่ข้างในถ้ำนี้ แต่ทางเข้าถ้ำกลับถูกล็อกไว้ ด้วยกุญแจที่ต้องป้อนรหัสผ่านสามหลัก ซาร่ามองไปรอบๆ เพื่อดูว่าพอจะมีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับรหัสดังกล่าวหรือไม่ จากนั้นเธอก็พบแผ่นทองเหลืองขนาดเล็กที่มีคำจารึกไว้ดังนี้ สี่เจ็ดเก้า มีเลขหนึ่งถูกต้องและอยู่ถูกตำแหน่ง ห้าหนึ่งสาม มีเลขหนึ่งถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่ง สองหกแปด มีสองเลขถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่งทั้งคู่ หกเก้าห้า ไม่มีตัวเลขไหนถูกต้องเลย สี่เจ็ดสอง มีเลขหนึ่งถูกต้องแต่อยู่ผิดตำแหน่ง ซาร่าใช้เวลาสักพักกว่าจะหาตัวเลขที่ถูกต้องได้ และเมื่อเธอป้อนตัวเลขที่ถูกต้องแล้ว ประตูก็เปิดออก คุณเดาได้ไหมว่าเธอป้อนรหัสอะไร รหัสนี้คือ สองเก้าห้า เธอต้องลองถึง สองสาม ครั้งก่อนที่จะได้ผล ตอนนี้เธออยู่ในถ้ำแล้ว ซาร่าจำเป็นต้องหาว่าเครื่องทะลุกาลเวลาซ่อนอยู่ที่ไหน วิธีนี้จะช่วยเธอกลับไปสู่ชีวิตจริงของเธอตามปกติได้ และหวังว่ามันจะทำให้เธอร่ำรวยได้ด้วย แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไร ทางเข้าถ้ำก็ปิดลงด้านหลังเธอ ข้างในนั้นมืดสนิท และจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนจับตัวเธอไว้ เธอตื่นขึ้นมาในคุกใต้ดิน พื้นที่เธอนอนอยู่เป็นดิน มีเพียงช่องระบายอากาศที่อยู่สูงขึ้นไป มีจานอาหารและนาฬิกาเรือนหนึ่ง คุณพอจะบอกได้ไหมว่าซาร่าจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อหลบหนีออกไป เธอสามารถใช้ช้อนเล็กๆที่อยู่ข้างจานอาหารเป็นตัวช่วยได้ เนื่องจากพื้นนั้นเป็นดิน เธอจึงใช้ช้อนขุดสร้างเนินสูงได้ และเมื่อเนินสูงพอแล้ว เธอก็ปีนขึ้นไปบนนั้น และหนีออกไปทางหน้าต่างระบายอากาศได้ ในที่สุดซาร่าก็สามารถหาห้องลับในถ้ำเจอ เธอเดินเข้าไปข้างในและพบโบราณวัตถุล้ำค่าหลายชิ้น เธอตื่นตะลึงกับทุกสิ่งทุกอย่าง และตัดสินใจจะนำของชิ้นหนึ่งไปเป็นของที่ระลึก ลองดูรูปภาพสิ มีกรอบรูปสีทองแวววาวถืออัญมณีล้ำค่า มีถาดโลหะโบราณที่มีลวดลายสวยงาม และมีกล่องเก่าๆลึกลับที่ถูกล็อกไว้ และเธอไม่สามารถมองเห็นว่าข้างในมีอะไรอยู่ คุณคิดว่าอะไรจะปลอดภัยที่สุดที่ซาร่าสามารถจะหยิบไปได้ แน่นอนว่าน่าจะเป็นถาดโลหะใช่ไหม เพราะว่าทองคำนั้นอาจมีคำสาปเหมือนกับในภาพยนตร์อินเดียนาโจนส์ไงล่ะ ส่วนกล่องนั่นก็อาจมีบางอย่างที่อันตรายอยู่ข้างใน ดังนั้นเธอจึงควรเลือกถาดโลหะโบราณ เธอหยิบถาดโลหะขึ้นมาแล้วค้นหาต่อ ท่ามกลางข้าวของทั้งหมด เธอก็พบสิ่งของสามชิ้นที่ดูเหมือนเครื่องทะลุกาลเวลา เครื่องแรกมีภาพวาดรูปหิน เครื่องที่สองมีภาพวาดรูปกองไฟ และเครื่องสุดท้ายมีภาพวาดรูปอาคาร ซาร่าควรเลือกเครื่องทะลุกาลเวลาเครื่องไหนดี เธอควรเลือกเครื่องที่สาม เครื่องจักรตัวแรกอาจจะพาเธอย้อนเวลากลับไปในยุคหิน เครื่องที่สองจะพาเธอย้อนเวลากลับไปในยุคที่มนุษย์ค้นพบไฟเป็นครั้งแรก แต่เครื่องจักรตัวสุดท้ายอาจจะพาเธอย้อนเวลากลับไปสู่ยุคปัจจุบัน เธอเปิดเครื่องแล้วกระโดดเข้าไปข้างใน เมื่อเธอออกมา เธอสังเกตว่าเธออยู่ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ลองดูภาพนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าซาร่ามาโผล่ที่เมืองไหน เธอมาโผล่ที่นิวยอร์ก ดูพวงกุญแจของคนคนนั้นสิ มันเขียนว่าฉันรักนิวยอร์ก อ๋อ แล้วก็หมวกของเด็กผู้ชายคนนั้นด้วย